สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบ กับผมพรานหมีแล้วก็แม่นะครับ วันนี้ก็มาหาปลาเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเป็นปลา ให้ใหม่นะผมเป็นที่ใหม่นะใกล้ๆกันนั่นแหละ หาปลาวันละหนึ่งที่หนึ่งที่นะผม มื้อเย็นนี้เห็นหลายอยู่นะ เมื่อช่วงกลางวันก็ มา เอาน้ำออกจากนานะผม
นี่ค่ะ
ฮะปลาเข็งน้อย โอ้เพิ่งได้ปลาเข็งน้อยหนึ่งตัวนะผม
สอง
สองตัวป่ะ ปลาโขใหญ่ตัวมันบืดไม่ไปใส่ละ
ลางงมึงเราหาโอ้ใช่ไหมฮะ
ปลายัง
ปลาเข่งน้อย
โอ้มีแต่ปลาเข็ง
นี่
โอ้มีแต่ปลาเข็งนะครับ <coughs> โอ้ย มานาทีไรจามทุกทีเลยนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวได้ไหมปลาคอตัวนี้ นี่
อ้าวโอ้เดี๋ยวไม่เอา
เดี๋ยว ไปแล้วไปพูดแล้วพูดไปพูดมาพี่ละ นี่
พี่พี่
ไปแล้วบ่ โอ้โห เอา ได้ปลาช่อนใหญ่หนึ่งตัวนะผม
เอาให้ปกก่อนเห็นกูว่าในหันก็บ่เห็น
เออ มันบ่เห็นเนี่ยน่าจะมีคนเอามั้ง
เออเยงแม่ไปพอได้เยงตัวหนึ่งกับโคงกับอะไรผมได้ แม่ปลาไว้
ป่ามันดีขี้ตมเนาะ ปลามันอยู่ในตมนะผม เวลาน้ำมันแห้งมันก็ ม่นอยู่ในตมเดี๋ยวเหมือน โอ้ปลาคอ อุ๊บไปละแม่ไปละ ไปเสร็จแล้ว ฮะได้บ่
นี่ อบเอาโคงไป
ใส่กระตานนั่นแหละ
คอยงมมึงเนาะ
เอ้ก็คอยงมนี่แล้วนี่คอยปืดก็หา ค่อยๆหาทีละเล็กทีละน้อยครับผม ปลาช่อน มันชอบ อยู่ตาม รอยเท้านะผม อันนี้คือหาที่หลังเขานะ คือมีคนมาแอบขโมยหาก่อนนะผมเขามาหาในช่วงกลางคืน วันนี้ผมก็เลย มาหาอีกนะผมแต่ก็อาจจะไม่เยอะนะฮะ เขาน่าจะเอาไปหมดแล้ว ฮะ
ไม่จะมาหาเลย
ไม่มีน้ำค่ำแต่ว่าป่ามันน่าจะไปทางเจ้านั่นแหละ ป่ามันมันน่าจะบืนไปเส้นนี้แหละ มันก็ห้อยมันบืนไปนะ
แต่ก็มาตามทางนี้
ร่องรอยของปลานะ นี่ ปลามันบืนหาน้ำ ได้อยู่บ่ปลานะ
ปลาค่อสองตัว
ได้ปลาค่อสองตัวนี่
ปลาหอยกะปู
โอ้ ปลาค่อ แห้ง
หาแล้วมัน หาย
เฮ้ย ปลาเข็งครับผม ปลาเข็ง นี่หนึ่งตัว อุ้ย สองตัวครับ สองตัว แต่ว่าเป็นปลาเข็งเล็กนะครับ อ้าว ไปไหนละ นี่ครับผม แม่ว่างมไหนี่ก็ได้นี่ ว่างมไหนี่ก็ได้ ไหตัวที่เฮาเอามื้อวานนี่นะ ไหตัวที่เฮาเอามื้อวานนี่ก็ยังมีปลาอยู่ แต่ว่าเป็นปลาเข็งน้อย ตอน อันนี้เป็นปลา อันนี้ปลาเข็งเนี่ย คองเสื้อกะปูบ่
เออ
จ้ะ อันนี้เอาคองมาจากในเสื้อกะปู
กะปูใส่หอยก่อน
หอยเชอรี่เจ้าก็เอา
เอาเร็ว มาต้มก้อย
เอาซั่น เอาก็เอาแหละ มันดีขี้ตม ปลาเข็ง บ่อตรงหน้าเจ้านี่เนี่ย ปลาเข็งเนาะ ปู บ่มีเท่าไหร่ นี่มันอยู่ตรงห้องน้ำนี่แหละ นี่ นี่ ห้องน้ำนี่แหละ หอยขมเนี่ยจะเอาบ่
เอา เอาหมดคู่อย่าง
หอยขมครับผม หอยขม หอยจูบ
เอาหมด
นี่จะเป็นปลาเข็ง ปลาเข็งน้อย ปลาเข็งบ่อยากใหญ่เนาะ เฮ้ย ไปแล้ว ไปใส่ ได้บ่
อันนี้
ปลาเข็งน้อยคือกัน
มันสิน้ำสิขุ่น
อ๋อ โอ้หอยขมตัวใหญ่เนาะ
หอยขมหอยใหญ่เก็บหมดเลย
นี่ หอยขมตัวใหญ่มากครับ หอยขมทั้งนาเจ้าโหหน่วยใหญ่อยู่เลยหน่วยนั้นนะ เก็บหอยขมไปด้วยนะครับ หอยขมก็เอาไปต้มนะครับไปต้มจิ้มแจ่ว ไปแกง กะทิก็ได้ครับถ้าเป็นหอยขมนะ ถ้าหอยทุ่งนานี่ก็ ตัวมันจะพีๆหน่อยนะฮะ ตัวมันแต่แน่นแม่มาปลารดนี่
ไหน
นี่
ตัวใหญ่อยู่บ่
ใหญ่อยู่ไหน
ไหน ไม่โชคกับปลาหลุด
นี่ อันนี้ปลารด มันจะเป็นปลารดนะครับ เอากระตาเอาอยู่บ่ ปลารดมันจับยากนะครับสวานได้ป่ะแม่
อ้าวฝานมาใส่ อะไร
ถ้าจับเลยมันลื่นนะครับผมถ้าจับเลยมันลื่น น่าจะหมดแล้วแหละเดี๋ยวหาเลาะเบิ่งตรงน้ำมันแห้งไหลทางใต้ หอยเสลี
เพราะ
นะหอยเสลี
แม่ต้มแล้วก็ก้อย
เหมือนจะเป่งน้ำไห้นี้
ให้เลย
ไห้นี่แหละ เปลี่ยนจากข้างบนลงมา
ผักกั้ง
ปลากังบ่ อ๋อแสดงว่าเพิ่นมาผู้ใดมาปิดน้ำนี่
จัก
ไห้นี่
บ่จัก
พวกเมื่อวานนี้เขามาเป่งอยู่ได้
เฮ้ย
เดี๋ยวจะพามายามซ่อนยามโต่งนะครับ ไม่รู้ว่าปลามันจะเข้าหรือเปล่านะ อ้าวทำไมมันเป็นแบบนี้ เอ้า เหมือนมีคนมาทำนะผม เมื่อวานนี้ผมก็ ใส่ดีๆอยู่นะตรงนี้ แปลกดีครับผมเนี่ย เมื่อวานนี้ผมก็ใส่ประมาณนี้แหละเนี่ยขึ้นมาแบบนี้นะผม เมื่อวานนี้นะ น่าจะมีคนมาลักยามของผมนะครับ นี่อันนี้ก็ยังปืดออกมาเลย ใครเนาะ นี่ ปลาก็ไม่ได้ครับผมเนี่ย ปกติปลามันจะขึ้นตรงนี้นะผมปลามันก็จะ กระโดดขึ้นไปตรงนี้แหละมันก็จะอยู่ข้างในนี้นะครับ ตรงนี้มีปลาไหมเอ่ย โอ้ นี่ปลาก็ไม่มีนะครับ ปลาไม่มี แต่หอยเชอรี่ลูกใหญ่มาก หอยเชอรี่หน่วยใหญ่ แม่ผมก็กำลังหาปลาอยู่ครับผม วันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะหมานหรือไม่หมานนะฮะ แต่อย่างน้อยวันนี้ก็ได้มาแล้วหนึ่งคาบนะครับผม ถ้ามาปุ๊บก็ต้องได้แหละอาหารกลับไปนะครับผม ไม่ได้มากก็ได้น้อยนะฮะ ดูครับผม คนแอบเข้ามาขโมยหาปลานะฮะ ข้าวก็ โอ้โห คนก็หาปืดหารื้อเอาครับ วันนี้ก็ได้ปลาประมาณนี้นะผม ได้หลายบ่แม่ โอ้ ได้ปลาไม่เยอะนะผม โอ้ ได้ปลาแค่นี้เองนะครับ EP นี้ นี่ ตอนแรกคิดว่าปลามันจะเยอะนะครับ ตอนแรกคิดว่าปลามันจะเยอะ
ได้แต่หอยนี่
อันนี้ก็ได้แต่หอยนะผม กับปู นี่ก็จะเป็นปลาที่ได้ในวันนี้ เราก็จะล้างน้ำจากนานี้เลยนะครับ ได้ปลาช่อนใหญ่หนึ่งตัว ที่เหลือก็เป็นปลาช่อนตัวเล็กนะครับ
ปลาเข็ง
ถ้าขายก็น่าจะได้ 20 บาทนะครับ ปลาช่อน แต่ถ้าเป็นปลาเข็งก็ได้อยู่ 20 บาทคือกัน ก็พอได้แล้วๆ คาบหนึ่งนะผม นี่ ก็ได้อยู่ประมาณคาบหนึ่ง พอได้ไม่ซื้อเขานะครับผม นี่ปูเราก็ได้นะผม กับหอยเชอรี่ เอาไปต้ม เอาไปต้มก็ได้นะผม หอยเชอรี่ต้มจิ้มแจ่ว ส่วนปูนั้นก็เอาไปเอาะเนาะแม่ นี่ปูก็เอาไปเอาะนะครับผม ไปเอาะ ไปย่างกินกับข้าวร้อนๆ นะครับ ล้างสะอาดจากตรงนี้เลยนะครับ ไป กลับบ้านกันครับผม วันนี้หาแป๊บๆ เดียวเองนะฮะ
น้อยให้ด้วยนะ
ฮะ
ที่น้อยที่นี่อยู่
จากการเขียดน้อยผมบอก โอ้ แม่ยังไม่พอนะครับผม แม่อยากจะก้านเขียดต่อนะ อยากกินหลายเมนูมากๆ เลยนะครับ วันนี้ มีทั้งปลาทั้งหอยทั้งปู แถมจะก้านเขียดต่อนะครับ ชุดก็เพิ่งมาจากกรีดยางนะครับ ผมก็มาจากกรีดยางเหมือนกัน ก็เลยแวะลงมาดูปลากับแม่นะครับ เสร็จแล้วเขียดน้อย อ๋อ นี่ นี่ครับผม เขียดน้อยสองตัวนะผม ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ได้ตัวหนึ่ง ตัวที่สองบ่ได้ ถุงแยงตัวนั้นเด้ ที่เฮาเสิร์ฟปลา มันแม่นมันมีดามตู่ปะ
สวนยาง
นี่ เดี๋ยวมันตัวน้อยแม่นี่
เอาไปยังไงวะ
โอ้ยตัวเล็กมากครับผมเขียดน้อยฮะเฮซ้ำ
หาที่ไหนก็ดองมาปิด
เข้ามาในป่านี่ก็หายไปเลยนะ เราต้องใช้เท้าเขี่ยนะผมนี่ผมก็ใส่ ถุงเท้านะผมวันนี้ก็ใส่ถุงเท้า เพื่อที่จะลงไปงมปลา
ที่น้อยมันก็ตัวน้อย
เราป้องกันปิงด้วยผมป้องกันปิงเอาไหมท่าน ป้องกันปิงป้องกันหอยในการบาดเท้านะ
ไปทางไหนแล้ว
มันหกเลยเนาะหญ้ามันสูง นี่ตัวนี้โอ้ ได้ปะนี่ไปแล้ว เอาเมื่อกี้ดอกมานี่ผัด ฮะไปละ มันหกมันเอาเนี่ย ไปซะละ นี่ตัวนั้นก็ได้ โอ้เขียนมันออกเนาะ นี่ครับผม ตัวที่หนึ่งเขียดน้อย ตัวที่สอง อ่ะได้สองตัวแม่ หาตรงบริเวณกระท่อมนะครับผมเขียด ไม่ได้ไปหาไกลเลยนะครับผม นี่อึ๊บ หนึ่งตัว เมื่อกี้เห็นสองตัวนะผมไม่รู้ว่าหายไปไหนแล้วเมื่อกี้ นี่ ออกไปแล้ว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 ไปไหนแล้ว นี่ได้สองตัวครับตรงนี้ เดี๋ยวก็ใหญ่หรอก อึ๊บตัวที่สาม ทำไมนี่ได้สามตัว โอ้ข้าวเดียวนึงเนาะ
นั่น
ใช่
ก็คง เราต้องหาไปซื้ออะไรอยู่หรอวะ
ตัวที่หนึ่ง
ว้ามีสิ่งอย่าง
น่าจะมีอยู่ สองตัว สามตัว อ้าวหลุดมือตัวที่สามหลุดมือแล้วผมนี่แมวโดนนี่ลายอยู่นี่
อ๋อปะขวาดู
อ่ะมันจะออกแล้ว
การหาซื้ออย่าปะแล้วก็อย่าเว้า
นะให้ตีนนะ
อย่าเว้านะที่เอานะที่เอา ฮะ มาแกงตอนเช้า เอ้า ดอกเล็ดนี่ไปซื้อ
ตรงนี้ซื้อ นี่ นี่ นี่
อันนี้น่ะ
เอาตัวนี้ซั่น
ตัวนี้ก่อน เอา เห็นอันนี้ อันนี้น่ะ
นะ ตัวหน้า นี่ครับผม นั่น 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 ไปแล้ว
เอ้า อยู่ไส
นี่แหละ นี่ นี่
อ๋อ นี่ก็บ่เห็นนี่แล้ว
เดี๋ยว ใช่ลุง เดี๋ยวเฮาสิจับเอง เนี่ย ตัวนี้
ว่าน้ำคนบ่เห็นเนาะ
โอ้ แมงไม้หลาย ได้หลายนะ โอ้ แป๊บเดียวเองนะผม นี่ มาแป๊บเดียวได้ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ซื้อก็ประมาณ 20 บาทนะครับผม
ได้กูละคว้าไปคนละแง่